สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเดือนนี้นับเป็นช่วงเวลาและนาทีทองส่องสว่างสู่ความสำเร็จ ถือเป็นจุดเริ่มต้นปีใหม่อันเป็นมหามงคลสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแท้จริง ดวงดาวได้โคจรมาสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมและเกื้อหนุนที่ไม่เคยปรากฏมาบ่อยนัก ที่จะเปิดประตูสู่การสร้างความสำเร็จ ความมั่งคั่ง มั่นคง และความรุ่งเรือง เปรียบเสมือนการวางรากฐานให้กับทุกมิติของชีวิตตลอดทั้งปี ซึ่งมีผลมาจากปรากฏการณ์ดาวเคราะห์สี่ดวงโคจรมารวมกันในเรือนสุภะ ซึ่งหมายถึงภพแห่งความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้า การรวมพลังของดวงดาวในตำแหน่งนี้เป็นการส่งสัญญาณบอกถึงโอกาสและความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างท่วมท้น นอกจากนี้ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเทวีโชคอันเป็นมงคล เปรียบเสมือนพรจากสวรรค์ที่ส่งเสริมให้การริเริ่มสิ่งใหม่ๆในช่วงเวลานี้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นภพที่เป็นอุปสรรคได้แก่ภพอริ มรณะ และวินาศกลับไม่มีดาวดวงใดเลยเข้ามาเบียดเบียนทำให้เส้นทางในเดือนนี้ปลอดโปร่งจากปัญหาหนักหน่วง ภาพรวมจึงเป็นการเริ่มต้นปีที่เฮงรับปีใหม่อย่างแท้จริง ซึ่งพลังแห่งความสำเร็จนี้ยังส่งผลดีมาถึงเรื่องการเงิน ซึ่งการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้สว่างไสวเป็นพิเศษ โดยได้รับการสนับสนุนทั้งผลบุญในอดีตและทักษะความสามารถในปัจจุบัน พลังสำคัญมาจากดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาอยู่ในเรือนการเงิน และยังได้ตำแหน่งอุจจวิราชและราชาโชค ซึ่งจะบ่งชี้ว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์สินเงินทองหรือผลประโยชน์ โดยที่ท่านไม่ต้องเหนื่อยมากนัก ซึ่งเป็นผลมาจากบุญกุศลเก่าที่เคยสร้างสมไว้ ส่งผลให้เห็นในปัจจุบัน อิทธิพลนี้ไม่ใช่เพียงหลักการในตำรา แต่เป็นพลังงานที่ปรากฏให้เห็นจริง เพราะดาวพฤหัสบดีในช่วงนี้อยู่ในสถานะเพ็ญส่องสว่างเจิดจ้าบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าพรแห่งความมั่งคั่งนั้นมีพลังและพร้อมที่จะปรากฏเป็นรูปธรรมสำหรับการสร้างรายได้ในเชิงรุกนั้น ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านได้โคจรเข้าสู่ภพสุภะซึ่งเป็นภพแห่งความสำเร็จ ยิ่งตอกย้ำและชี้ช่องทางแห่งความมั่งคั่งผ่านทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเจรจาต่อรอง การสื่อสารเพื่อสร้างผลประโยชน์ การใช้ความรู้ความสามารถในการอ่าน เขียน และทำสัญญาเอกสารต่างๆ รวมไปถึงการสร้างสรรค์ผลงานผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิป การเขียนบทความ หรือการเป็นนักร้องนักเขียน ข้อควรระวังคือในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มกราคม คุณต้องใช้ความรอบคอบในการสื่อสารเป็นพิเศษ ทั้งในการพูดคุยและการทำสัญญาต่างๆ ควรตรวจสอบให้ละเอียดถี่ถ้วน เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจจะส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ทางการเงินของคุณค่ะ ส่วนในเรื่องโชคลาภในเดือนนี้ไม่ได้มาจากช่องทางปกติ แต่จะเชื่อมโยงกับพลังเหนือธรรมชาติ ปาฏิหาริย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เนื่องจากอิทธิพลจากดาวพระเกตุซึ่งเป็นดวงดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ ซึ่งเป็นภพแห่งโชคลาภ ดาวเกตุเปรียบเสมือนเทพเทวาที่ประทานพร นอกจากนี้ ดาวพฤหัสบดี เจ้าเรือนลาภะ และเจ้าเรือนมรณะ ยังสถิตในภพการเงินของท่าน จึงมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโชคก้อนใหญ่ ในรูปแบบของมรดก หรือทรัพย์สินที่ไม่คาดคิด ส่วนในเรื่องของงานนะคะ ช่วงเดือนนี้เป็นเวลาสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับเส้นทางอาชีพของชาวลัคนาราศีพฤษภ ถือว่าเป็นจังหวะแห่งประวัติศาสตร์ในการวางรากฐานความมั่นคงในระยะยาว ช่วงเวลานี้คือการบรรจบกันของโอกาสครั้งสำคัญถึงสองวาระคือ โอกาสครั้งใหญ่ในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี จากการที่ดาวคู่มิตรอย่างดาวพระเสาร์และดาวพระราหู ยังคงสถิตอย่างมั่นคงในเรือนกัมมะ สร้างโครงสร้างที่หนักแน่นและโอกาสดีในรอบ สิบแปด ปี จากพลังของพระราหูที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือริเริ่มธุรกิจที่จะส่งผลกับคุณไปตลอดชีวิต กลยุทธ์สำคัญที่จะนำสู่ความสำเร็จคือการหาพันธมิตรที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นมิตรแท้หรือคู่ค้าทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์ตรงกัน สามารถเข้ามาเติมเต็มในจุดที่เราขาด และช่วยเราส่งเสริมในจุดที่เราอ่อน การสร้างทีมที่แข็งแกร่งนี้คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ถึงแม้ว่าภาพรวมของงานจะดีเยี่ยม แต่ก็มีประเด็นที่ควรระวังในช่วงปลายเดือน เนื่องจากดาวพระพุธซึ่งเป็นตัวแทนของบุตรบริวารหรือสิ่งใหม่ๆ จะโคจรเข้าสู่ภพของราหู อาจทำให้เกิดการกระทบกระทั่งทางวาจา หรือความขัดแย้งกัน ความจุกจิกกับเพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง หรือเกิดกระบวนการทำงานใหม่ๆที่เข้ามาขัดจังหวะ ซึ่งคุณควรจะใช้ความเมตตาและค่อยๆปรับจูน นอกจากนี้ควรระมัดระวังในการทำธุรกิจ ไม่ควรไว้ใจใครมากเกินไป เพราะมีเกณฑ์อาจถูกหลอกหรือฉ้อโกงได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก เดือนนี้มีทั้งการสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากคนรัก ควบคู่กับการทดสอบบางอย่างที่กำลังจะคลี่คลายลง เนื่องจากดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นตัวแทนของคู่ครองของท่านได้ตำแหน่งที่สูงส่ง อย่างมหาอุด บ่งบอกว่าคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนของคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี และโดดเด่นเป็นพิเศษในเวลานี้ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของท่านได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่คู่ครองมีพลังอำนาจสูง ท่านอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอม หรือเอาอกเอาใจบ้าง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่นและสมดุล สำหรับปัญหาความขัดแย้งใดๆที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ มีแนวโน้มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากวันที่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไป เนื่องจากดาวพระอังคารจะโคจรพ้นจากตำแหน่งที่เป็นปัญหาแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ดาวพระอังคารจะโคจรมาพบกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นคู่ศัตรูจึงจะต้องระวังในเรื่องของชู้สาว หรือปัญหาบุคคลที่สาม และต้องเกิดความหนักแน่น มีวินัยในการใช้ชีวิตให้ผ่านพ้นไปด้วยดี นอกจากนี้อิทธิพลของดาวมฤตยูที่ยังอยู่ในภพคู่ครอง อาจนำมาซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หรือเรื่องเซอร์ไพรส์ในความสัมพันธ์ได้เสมอ จึงควรใช้ความยืดหยุ่นและการสื่อสารที่เปิดอกต่อกัน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยสรุปในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือนาทีทองของชาวลัคนาราศีพฤษภที่แท้จริง ซึ่งจะเป็นการวางรากฐานชีวิตเพื่อความสำเร็จในระยะยาว เป็นเดือนที่พลังของดวงดาวโคจรมาส่งเสริมกันพร้อมเพรียง ทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยโอกาส คุณมีโอกาสในการตัดสินใจครั้งสำคัญทางอาชีพ ซึ่งเกิดจากการบรรจบของวัฏจักรของดาว หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีและ สิบแปด ปี ที่จะนำไปสู่ความมั่นคง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ส่วนในเรื่องการเงิน คุณจะมีรายได้ที่มั่นคง ทั้งมาจากผลบุญเก่า และความสามารถของคุณเอง นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงมีเกณฑ์ได้รับมรดก แม้คุณจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจจากการสื่อสารกับคนรอบข้างอยู่บ้าง ในช่วงปลายเดือน แต่ก็เป็นเพียงอุปสรรคเล็กน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับภาพรวมที่ยิ่งใหญ่ โดยสรุปแล้ว นี่คือเดือนแห่งการเริ่มต้นที่เฮงปังรวยอย่างชัดเจน ขอให้คุณใช้โอกาสนี้อย่างเต็มที่เพื่อสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้น ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ การทำนายเป็นเพียงการทำนายกว้างๆนะคะ ซึ่งความแม่นยำก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ